นี่นะครับ ผมซื้อมาครับ ไม่น่าเชื่อครับ อย่างละสิบบาทครับ ดูฟักทองนี่เลยครับ เนี่ย อันนี้ก็สิบบาทนะครับ ซื้อจากร้านสิบบาทที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ เห็นไหมครับมี
อืม จี
อ้าว พี่พูดอะไรครับ อ่าสิบบาท แล้วก็ปากกานี้นะครับ
บาท
ปากกานี้สิบบาท ได้หลายสีเลยเห็นไหมครับ เขียนได้ แล้วก็ นี่ดูนะครับ เห็นไหมครับ เขียนได้ทุกสีเลยนะครับ แล้วก็พัดลม พัดลมกบนี่ครับ ดูกด อันนี้ก็สิบบาท คือตอนแรกผมไม่เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยไม่สิบบาทจริงๆ ผมก็เลยถามคนขายดูเขาบอกสิบบาทจริงๆนะครับ ที่คุ้มที่สุดก็ผมก็ว่าอันนี้ฟักทองไม่เท่าไหร่สิบบาทอาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะไม่มีฝาปิด แต่กบนี่โอเคนะ แข็งแรงอยู่นะอ่ะขอกดให้ดูอีกทีนึงครับ อืม ร้านสิบบาท มีจริงๆครับ อ่ะส่วนปากกานี่ครับ อ่ะลองเปลี่ยนสีดู อ่ะเปลี่ยนสีดูก่อนนะครับ อ่ะเปลี่ยนสีดู มันมีสีหลายสีเลยนะ สีชมพูก็มีนะครับ อ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
อ่ะ เนี่ยทำนี้เลยครับ มีสีน้ำเงิน สีแดง สีอะไร ทั้งหมดก็สิบบาทจริงๆ ดังนั้น ยังไงใครลองไปดูนะครับ ที่เซ็นทรัลนะครับ ร้านชื่อร้านมิกินะครับ เขาเรียกว่าร้านสิบบาททุกอย่างนะครับ ถ้าเกิดใครไปซื้ออะไรมาแล้วคุ้มค่าไงมาแนะนำกันได้นะครับ นี่ปากกาเนี่ยถือว่าคุ้มสุดครับ